จากสงขลาไปกันที่นครศรีธรรมราชนะครับ ไปติดตามแหล่งการเรียนรู้เกษตรที่ปลอดสารพิษ เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ไปติดตามโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรครับ
พื้นที่กว่า 7,400 ไร่ ในโครงการทหารพันดี ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร ที่ทางกองทัพภาคที่ 4 ได้เล็งเห็นในความพร้อมของทรัพยากรในด้านต่างๆ จึงมีแนวทางให้หน่วยทหารภายในค่ายเทพสตรีศรีสุนทรดำเนินโครงการทหารพันดี และให้มณฑลทหารบกที่ 43 เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักในการขับเคลื่อนงาน ซึ่งได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 ที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้5อาสาเพื่อประชาชนค่ะจะพาคุณผู้ชมมาดูกิจกรรมดีๆ โครงการทหารพันดีค่ายเทพสตรีศรีสุนทรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นที่ทั้งหมดค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ในอนาคตจะเป็นศูนย์การเรียนรู้การแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ของพื้นที่ภาคใต้ รวมทั้งนำมาบริโภคกันภายใน และแจกจ่ายพี่น้องประชาชนในทุกๆวิกฤตค่ะ
พลตรีรักชาติรัตนาศักดิ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 43 ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร ผู้ที่รับผิดชอบโครงการทหารพันดีกล่าวว่า มีเป้าหมายให้กำลังพล ครอบครัวและทหารกองประจำการ มีความรู้ในทุกขั้นตอนของการปลูกผักในรูปแบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมดิน การปรับปรุงดิน การเพาะเมล็ดจนถึงการเก็บผลผลิตและสามารถคัดแยกเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพสำรองไว้ เพื่อถวายเป็นเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน แจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติ หรือตามการประสานขอรับการสนับสนุน อีกเป้าหมายหนึ่งคือ สามารถส่งมอบองค์ความรู้ให้กับกำลังพล ครอบครัวและทหารกองประจำการ ได้นำไปต่อยอด ขยายผลลงสู่ชุมชนของตนเองสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารภายในครัวเรือนค่ะ
ในห่วงการดำเนินการที่ผ่านมานะครับ โครงการนี้ก็ได้ดำเนินการมาเป็น4ระยะนะครับ ตั้งแต่ระยะแรกที่เราได้มีการสำรวจ มีการวางแผน มีการเตรียมการในขั้นต้นนะครับ ในระยะที่2นั้นก็จะเป็นการปรับปรุงพื้นที่เส้นทางแหล่งน้ำแล้วก็สิ่งสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ในระยะที่3นั้นก็จะเป็นการอบรมให้ความรู้ให้กับกำลังพลที่จะดำเนินโครงการ แล้วก็ในระยะที่4นะครับก็จะเป็นการปลูกพืชตามขั้นตอนต่างๆ เพื่อที่จะผลิตเม็ดพันธุ์พืช เข้าสู่โครงการต่อไปครับ
พลตรีรักชาติรัตนาศักดิ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 43 ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรยังบอกอีกว่า กระแสตอบรับจากชาวบ้านและพลทหาร จากที่ดำเนินโครงการทหารพันดีมานั้นกำลังพล ครอบครัวรวมทั้งทหารกองประจำการ และชาวบ้านประชาชนรอบค่าย เกิดข้อสงสัยว่า โครงการทหารพันดีคืออะไร จะเหมือนกับโครงการเกษตรพอเพียงหรือไม่ จะมีหลายคนที่สอบถามเข้ามาว่า พื้นที่ดำเนินโครงการอยู่ที่ไหน และโครงการมีเป้าหมายอย่างไร ทางหน่วยทหารก็ได้ให้คำปรึกษากับทุกคนว่า โครงการทหารพันธุ์ดีคือโครงการที่มุ่งเน้นในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และมีข้อแตกต่างจากเกษตรทั่วไปค่ะ โดยเป็นแหล่งเรียนรู้และขยายผล ขั้นตอนการปลูกผักและเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ จึงถือว่าโครงการมีกระแสตอบรับที่ดี และสร้างความสนใจให้กับกำลังพลทหารและพี่น้องประชาชนค่ะ
โครงการนี้นะครับ ปัจจุบันเราก็ได้ดำเนินการมาตาม ขั้นตอน ที่ได้วางแผนไว้นะครับ ซึ่ง ในผลสัมฤทธิ์หลักๆในปัจจุบันนั้นก็อยู่ในเรื่องของการ ดำเนินการในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชนะครับที่ จะนำเข้าสู่ ศูนย์ผลิตเม็ดพันธุ์พืชพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนในพื้นที่ภาคใต้ต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้ ถ้า โครงการสามารถดำเนินไปถึงวัตถุประสงค์ที่กำหนดได้แล้วก็จะเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับพี่น้องประชาชนนะครับสามารถที่จะแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืชให้กับประชาชนหรือส่วนราชการหน่วยงานต่างๆที่จะร้องขอเข้ามาในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสร้างความมั่นใจ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารตามวัตถุประสงค์ของโครงการได้ต่อไปครับ
พลตรีรักชาติรัตนาศักดิ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 43 ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรยังบอกอีกว่า โครงการนี้จะสามารถต่อยอดความสำเร็จของโครงการทหารพันธุ์ดี ขยายผลจากผู้ที่ได้รับการอบรม และขยายผลลงภายในชุมชนของตนเอง ในการต่อยอดหรือนำไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จ และร่วมบูรณาการกับทุกภาคส่วน และในส่วนของความสำเร็จที่เป็นเป้าหมายของโครงการค่ะดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพ สุนิษาแสงระวี 5 อาสาเพื่อประชาชนรายงาน
ขอบคุณพี่น้อยสุนิสาแสงระวีและพี่ดวงคำปิ่นใจค่ะ
ครับ